ย สินค้าคุณภาพดีมากทุกคน และที่สำคัญใหญ่กว่าที่ฉันคิดไว้เยอะ เขามีเต้าเสียบกับรีโมทมาให้ แล้วก็มีคู่มือมาให้ด้วย เดี๋ยวเราลองมา test กันดีกว่า ไปกันเลย เป็นไงทุกคน เสียงดังฟังชัดไหม ใช้งานง่ายมาก ด้านข้างเขาจะมีเพิ่มเสียงได้ถึง 4 ระดับเลยนะ แล้วก็จะมีตุ่มปรับเปลี่ยนเสียงได้ถึง 60 เสียงเลย ซึ่งมันเยอะมาก รีโมทเขาสามารถใช้ระยะทางไกลได้ถึง 300 เมตรอะทุกคน อันนี้เราแค่ทำตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะ นอกจากจะใช้เป็นกริ่งประตูแล้ว ยังสามารถใช้กับผู้ป่วยได้ด้วย เผื่อว่าเวลาฉุกเฉินเขาต้องการอะไร ให้เขากดกริ่งเรียกเราได้เลย นี่แค่ลอง test เฉยๆนะทุกคน ใครสนใจเราแจกพิกัดไว้ในตะกร้านะ ของดีราคาไม่แพง บริการหลังการขายดีเยี่ยม แนะนำร้านนี้จ้ะ